สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวเอก็จะพาทุกคนมาทำยำนะคะ อันนี้เราปรุงน้ำยำไว้แล้วนะ ดูสีสันน่าทานมากน่าแซ่บมาก ยังไม่ได้ใส่เอ่อพวก อันนี้นะลง ทุกคนทายสิว่าเราจะทำยำอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอชิมกันนะ แซ่บมาก ดูทีนี้ เราไม่ได้ยำถ้วยเล็กๆนะคะ ทุกคนเรายำเป็นกะละมังนะ เพราะว่าเราจะทำขายถุงละยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงก่อนเนาะ นี่ทุกคนเราเอาของลงนะดูสิ เราทำอันเนี้ยนะยำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นใส่ไอหมูยอ เราต้องคนให้มันเข้ากันนะคะที่นี้ รสชาติเอ่อจะมีสามรสนะคะ คือรสเผ็ดรสเปรี้ยวแล้วก็รสหวานนะ แซ่บมาก อะไร อ่าลาบปลาดุกจ้ะ ใช่ ลูกค้ากำลังเข้าแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้สาวเอเวลาลงคลิปน้อยมากเลยนะคะ ฝากทุกคนอย่าทิ้งสาวเอเด้อเป็นกำลังใจให้สาวเอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ